สวัสดีนาๆนะครับ วันนี้ก็ คือจัง คุยกันไว้แหละครับก็ เอาเหยื่อมาลองครับบ่อสำเภาทองฟิชชิ่งนะครับ เลยวัดสีเขียดเข้ามาในหนึ่ง ก็ เงียบครับ เงียบบ่มีหยังมาแตะเลยครับตั้งแต่เช้ามา ก็มีน้าอยู่ฝั่งทาง ทิศตะวันออกครับเพิ่นก็ได้สวายตัวเดียว ตั้งแต่เช้านี่แหละครับก็เงียบเพื่อน วางผมก็ลงสองคัน เงียบกริบครับบ่มีหยังมา แตะต้องเลย <laughs> เพิ่นว่าน้ำก็ขึ้นหลายครับ คลิปนี้ก็ ถือซะว่ามา ทักทายน้าๆนะครับก็ สวัสดีน้าๆทุกคน FC ทุกท่านที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะครับก็ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังให้ลุ้นครับ <laughs> เงียบอีหลี ก็ โดนนะครับผมก็บ่ได้มา บ่ได้ลงคลิปนะครับประมาณ2 เดือน2 เดือน3 เดือนครับ ก็ โอ้หลายครับช่วงนี้ก็ โอ้วันอาทิตย์แน่2แลงแล้วก็โอ้ ปกติออกดึกได้ก็ เลิกงานก็3 ทุ่มนะครับถึงบ้านก็3-4 ทุ่ม บ่อเพิ่นก็ กว้างครับบ่อก็100 ไร่เพิ่นว่า เก็บคันละ100น้ำลึกคักครับน้ำลึกคักตี ริมตลิ่งนี่ลงดิ่งเลย ลึกคักครับแต่ว่าน้ำใสดี บรรยากาศก็ ดีครับบรรยากาศก็ เงียบเงียบดีครับเงียบดีมีแต่ผมแหละเปิดเพลง <laughs> ผมบ่ได้วัดป่าผมก็เปิดเพลงฟังนู่นนี่แหละครับตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ เที่ยงครับก็สิ รุ่นแค่นี้ครับบ่รุ่นต่อแล้วล่ะ สิเดี๋ยวลองไปหาเบิ่ง แถวคลองเจ็กครับก็บ่ไกลกันปานใดครับคลองเจ็กก็ใกล้ๆกัน เพื่อได้ ปลานิลไปทอดจัก ตัวสองตัวแล้วครับ ก็ขอบคุณหลายๆแล้วครับ น้าๆ ก็ ขอบคุณทุกช่องนะครับทุกช่องทั้ง YouTube ที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับก็ ไปเรื่อยๆครับ ผ่านก็ผ่านบ่ผ่านก็บ่ผ่านไปเรื่อยๆก็ตกไป เรื่อยๆครับเพราะมันตกประจำอยู่แล้วเนาะก็ ถ่ายคลิปบ้างบ่ถ่ายคลิปบ้าง ปลาก็ได้แหน่บ่ได้แหน่แต่ส่วนมากมันจะบ่ได้ดอกครับหลายกว่า <laughs> ครับ น้าๆก็ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม